โอ้ยเพื่อนๆดู มันแก่ มันแก่ ไม่มีใครเห็น มันต้องมีเพื่อนมันอยู่แถวๆนี้แหละโห ไม่เขาไปอีกป่านึง ตรงไหนไม่รู้ ยายไม่รู้จักหรอกป่าไหน นี่ไง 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 ได้แล้ว ได้แล้ว เจอแล้ว โอ้ โอ้ นี่ โอ้ ใครตา โอ้ ใครมาเหยียบ โอ้ ดอกสวยมากเลย โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแบตหมดดีนะ เอาโทรศัพท์สำรองมา ไม่ค่อยชัดเด้อเพื่อนๆ โทรศัพท์เก่า มันหนาว มันก็เลยแบตหมดไว เออ อย่างนี้พอได้ถ่ายให้ดูน้อยนี่ ดูนี่ อึบ มีลูกติดมาด้วย แม่ยายเขี่ยหาก่อนเด้อ มันจะมีไหมตรงนี้ เดี๋ยวเขี่ยก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ยายได้แค่นี้ มันจะมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เขี่ยหาเอาเนาะ ขอปัด ขอ ยังไม่ได้ไปไหนเลย มาลัยเข้าไปที่อื่น ไปอีกที่หนึ่ง ยายอยู่แต่แถวๆนี้แหละ ตรงข้างๆบ้านเพื่อนนี่แหละเนาะ เพราะมันหนักแล้วนี่ เขี่ยหา เขี่ยหา อยู่แถวๆนี้ ป่าตรงนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ได้แค่นี้ ดูดิ เห็ดมันอยู่ใต้ใบไม้หมดเลย มันเพิ่งออก มันยังไม่บานเลยเนาะ ทำความสะอาด เอาไปลวก